หิริ หมายถึงความละอายต่อบาป โอตัปปะ หมายถึงความเกรงกลัวต่อบาป สองสิ่งนี้เปรียบเสมือนพี่น้องที่คอยเกื้อหนุนกัน หากขาดหายไปเมื่อใด ใจเราก็พร้อมจะก้าวพลาดไปสู่ความมืดมน แต่หากยังมีหิริและโอตัปปะอยู่ ย่อมเป็นเหมือนแสงสว่าง ที่คอยส่องทางให้เราเลือกเดินอย่างถูกต้อง พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า หิริและโอตัปปะ เป็นโลกปาลธรรม หรือธรรมที่คุ้มครองโลก หากโลกนี้ขาดหิริโอตัปปะเสียแล้ว มนุษย์ย่อมทำบาปกัน โดยไม่เกรงกลัว ไม่ละอาย โลกจะเต็มไปด้วยความทุกข์ยากและเดือดร้อน ในพระไตรปิฎกกล่าวไว้ว่า หิริและโอตัปปะนั้นมีลักษณะต่างกัน แต่ทำงานร่วมกันเสมอ หิริ เกิดจากการเคารพตนเอง การรู้สึกว่า การทำผิดนั้นไม่สมควรแก่เรา เป็นความละอายจากภายในใจของเราเอง โอตัปปะ เกิดจากการเกรงกลัวผลของบาป เกรงกลัวการติเตียน เกรงกลัวผลแห่งกรรมที่จะย้อนมาสู่ตนเองและผู้อื่น ดุจดังนักเดินทาง ผู้รู้ว่า หากเดินออกนอกเส้นทาง จะตกเหวลงเหวฉันใด คนที่มีหิริโอตัปปะ ก็จะหยุดตนเองไม่ให้เดินไปทางผิดฉันนั้น